จอมหนึบสูง 2 เมตรที่ยักษ์ใหญ่หมายปอง จอร์จี้ มามาดาชวิลลี่ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official ครับ วันนี้ครับเราจะพูดถึงผู้รักษาประตูคนหนึ่งครับ ที่สูง 199 เซนติเมตรแต่ถ้ารวมทรงผมเข้าไปเนี่ยก็ตีสัก 2 เมตรแล้วกันนะฮะ เหลือไว้อีก 1 เซนติเมตร บางครั้งใส่สตั๊ดนี่สูง 2 เมตรกว่าซะด้วยซ้ำเรียกว่าคานกับหัวเขาเนี่ยโอ้โหเกือบจะถึงกันอยู่แล้วครับ มือเอื้อมไปเนี่ยโอ้โหเลยคานไปเยอะนะครับ และนายด่านคนนี้กำลังได้รับสนใจจากหลากหลายทีมครับ ก่อนหน้านี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมเอริกเทนฮากเนี่ยให้ความสนใจนายด่านคนนี้มาร่วมทัพเหมือนกันนะครับ แล้วแมนยูเนี่ยก็ลองยับแยบแล้วก็ยื่นไป 15 ล้านยูโร แต่ว่าทางบาเลนเซียเองเนี่ยก็ไม่ได้ตอบรับอะไรนะครับสำหรับมามาดาชวิลลี่นะครับผมก็ถือว่าเป็นนายด่านคนหนึ่งที่อายุน้อยส่วนสูงดีครับ 199 เซนติเมตรเกือบ 2 เมตรนะครับผมเป็นคนที่เซฟดีครับเซฟบอลแบบโอ้โหคือแม้ว่าจะสูงครับแต่ว่าเซฟได้อย่างยอดเยี่ยมครับมีจังหวะแบบ reflex มีแบบความคล่องแคล่วว่องไวในการรับบอลดีอย่างมากที่โดนยิงดาบ 1 ดาบ 2 ดาบ 3เนี่ยขึ้นมาเซฟแล้วก็จังหวะดวล1ต่อ1เนี่ยแกทำให้ตัวแบบใหญ่ๆเหมือนกับปลาหมึกยักษ์ได้ดีเป็นอย่างมากคือเป็นนายด่านที่หนึบครับแต่ว่าข้อเสียนะคือเรื่องของการใช้เท้าครับเป็นนายด่านถนัดซ้ายใช้เท้าเนี่ยไม่ได้ดีอะไรมากมายครับแต่ประเด็นที่อยากจะพูดคือ โพเชติโน่เนี่ยก็ไม่ได้ใช้การเซตบอลจากผู้รักษาประตูนะครับจำกันได้ไหมว่าสมัยอูโกยอริสเนี่ยที่อยู่กับสเปอร์กับพอชเนี่ย ยอริสเป็นนายด่านคนหนึ่งที่ใช้เท้าไม่ได้เรื่องเลยนะครับแต่พอชเนี่ยก็ไม่ได้ติดอะไรพอชก็ใช้การแก้ไขปัญหาไปครับคือประตูเนี่ยในมุมพอชเนี่ยก็มองว่านะโอเคเป็นประตูก็แค่เซฟถ้าให้มองว่ามามาดัชวิลลี่คนนี้นะครับผมสไตล์คล้ายๆคล้ายๆกับยานโอบรักแล้วกันนะครับผมคือเป็นคนที่เซฟเก่งตัวใหญ่เหมือนกันมีความคล่องแคล่วว่องไวคล้ายๆกับปลาหมึกยักษ์อะไรแบบนั้นแต่ว่า เขาคนนี้เนี่ยก็อาจจะต้องปรับตัวบอลพรีเมียร์ลีกสักหน่อยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เป็นในด่านถนัดซ้ายคล้ายๆกับทิโบกูตัวและก็ปีเตอร์เช็คนะครับเป็นคนที่สูงพอๆแบบประมาณนี้เลยครับทั้งเช็คแล้วก็กูตัวครับเชลซีเนี่ยถูกโฉลกกับผู้รักษาประตูที่สูงนะฮะแล้วก็ถนัดเท้าซ้ายอีกด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่า2คนที่เคยพีคก่อนอันนี้ก็เป็นนายด่านถนัดซ้ายทั้งคู่ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ประเด็นหลักๆครับล่าสุดเนี่ยจากการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับก็ได้บอกว่าณตอนนี้ทางเชลซีเนี่ยได้ส่งแมวมองครับไปดูฟอร์มของ จอร์จี้ มามาดาชวิลลี่ในด่านชาวจอร์เจียของค้างคาวบาเลนเซียนะครับอายุอานามก็ดีครับ22 ปีเท่านั้นเรียกว่าใช้กันไปได้ยาวๆนะครับผมแล้วก็นี่คือนายด่านที่อยู่ทีมชาติเดียวกับควิชาควาลัสเคเลียของนาโปลีซะด้วยซ้ำนะครับผมก็เรียกได้ว่าจอร์เจียเนี่ยจะได้ขึ้นจากเนชั่นลีกขึ้นมาสู่กลุ่ม A แล้วด้วยเหมือนกันนะครับถือว่าคราวนี้น่าสนใจเป็นอย่างมากครับว่าฟอร์มการแข่งขันนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับยังไงก็จับตาดูแล้วกันนะครับต้องบอกแบบนี้ครับว่าอาร์สเนี่ยเคยรายงานนะครับว่าแมนยูเนี่ยยืมแล้ว15 ล้านยูโร แต่ดีลนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างที่ได้บอกไปนะครับแต่ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของจอร์จี้คนนี้ครับตอนแรกเนี่ยทางบาเลนเซียเนี่ยซื้อมาครับซื้อมาจากสโมสรที่แบบก็เป็นทีมดังเหมือนกันนะครับนั่นคือดินาโมทาบิริซีนะครับผมก็เป็นสโมสรในลีกจอร์เจียนั่นแหละครับผมเป็นที่บ้านเกิดของเขานะครับแต่ว่า ตอนแรกเนี่ยบาเลนเซียเนี่ยยืมมาก่อนนะก็คือไม่มั่นใจเลยว่าจะดีหรือไม่ดียังไงครับแล้วก็จ่ายค่ายืมไป 200,000 ยูโรครับในช่วงของซัมเมอร์ 2021 แต่ว่าดูแล้วเนี่ย ก็โอเคครับแล้วก็ทบิลิซีเนี่ยก็ดึงกลับไปคือให้ใช้ไปครึ่งฤดูกาลครับสุดท้ายครับบาเลนเซียเนี่ยขอซื้อขาดครับในราคา 850,000 ยูโรครับซึ่งถือว่าฟอร์มกับบาเลนเซียเนี่ยโหช่วยเซฟไว้ได้หลากหลายจังหวะมากๆคือปรับตัวในบอลลาลิก้าสเปนได้ดีครับแล้วก็ตอนที่ดึงมาเนี่ยอายุน้อยด้วยซ้ำครับประมาณ 19-20 เท่านั้นและบาเลนเซียเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ย โอเคว่ะยอมซื้อขาดดีกว่าในตอนนั้นครับเพราะตอนที่ซื้อขาดเนี่ยมามาดาชวิลลี่คนนี้นะครับอายุเนี่ยเพียงแค่21ปี3เดือนกับอีก3วันเท่านั้นเองครับเป็นยุคของเปเป้บอดาลัสนะครับผมที่คุมทีมในตอนนั้นแล้วก็ตัดสินใจเนี่ยขอซื้อขาดมาครับทีนี้ครับเรามาดูหน่อยแล้วกันว่าเขาดียังไงและเขาเทพยังไงครับตอนแรกเนี่ยสัญญาไม่ได้ยาวขนาดนี้ครับแต่เนื่องจากว่าบาเลนเซียเห็นว่าฟอร์มดีแล้วก็หลากหลายทีมน่าจะสนใจครับเขาเนี่ยต่อสัญญาจนถึงปี 2027 แล้วก็ใส่ค่าฉีกสัญญาไว้ถึง100ล้านยูโรเลยทีเดียวครับแต่ก็อย่างที่เข้าใจกันเลยครับว่า100ล้านยูโรเนี่ย ก็คงไม่มีใครจ่ายและบาเลนเซียเองเนี่ยก็ไม่ได้อยากขายขนาดนั้นเพราะจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เซ็นมาตอนแรกครับ บาเลนเซียเนี่ยมีค่าฉีกสัญญาเพียงแค่20ล้านยูโรเท่านั้นแล้วก็คิดว่า20ล้านมันน้อยเกินไปก็เลยเพิ่มเป็น5เท่าตัวครับก็เลยกลายไปเป็นนู่นเลยครับผมเรียบร้อยเลยครับกลายเป็นนั้นเลยครับ100ล้านยูโรอะไรประมาณนั้นกันไปเลยนะครับผมทางด้านของมามาดาชวิลลี่นะครับผมตอนที่ย้ายมาที่บาเลนเซียเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยชอบเมืองบาเลนเซียนะชอบผู้คนที่นี่อากาศที่นี่ก็ดีนะและเขาก็รู้สึกว่าที่นี่เนี่ยเหมือนกับบ้านเป็นอย่างมากรู้สึกมีความสุขนะที่รับโอกาสการลงสนามที่บาเลนเซียที่เมสตายาแห่งนี้ชอบทั้งทีมชอบทั้งเมืองชอบทั้งผู้เล่นชอบทั้งแฟนบอลเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับผมและเขาก็บอกว่าเรื่องของอนาคตเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันนะก็ต้องมาดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าจบฤดูกาลนี้จะเป็นอย่างไรเพราะว่าขอโฟกัสกับผลงานของบาเลนเซียในฤดูกาลนี้ไปก่อนนะครับเพราะตอนนี้ครับบาเลนเซียเนี่ยใช้คำว่ากำลังดิ้นรนหนีตกชั้นอยู่ก็ว่าได้เหมือนกันนะครับซึ่งบาเลนเซียเนี่ยจะเตะกันในคืนวันอาทิตย์นะฮะไปเยือนเรอัลเบติสครับซึ่งเบติสเนี่ยรอดแล้วครับพวกเขาเนี่ยไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วคือพวกเขาเนี่ยได้ไปเตะยูโรปาลีกแน่นอนแล้วในฤดูกาลหน้าครับขณะที่บาเลนเซียเนี่ยอยู่ที่15ของตารางก็จริงนะครับแต่ว่าแต้มเนี่ยห่างจากโซนตกชั้นนะฮะเพียงแค่3แต้มเท่านั้นนะครับเกิดถ้าเซลตาบีโก้ชนะอัลเมเรียชนะไบโดลิชนะเนี่ยบาเลนเซียจะตกชั้นทันทีนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยบาเลนเซียเองเนี่ยก็จะประมาทไม่ได้นั่นของรูเบนบาราค่าครับตอนนั้นนักเตะที่ตอนนี้เนี่ยผันตัวมาเป็นโค้ชเนี่ยก็จะประมาทไม่ได้เหมือนกันถามว่าบาเลนเซียอยากขายไหม บาเลนเซียก็ไม่ได้อยากขายนะครับผมทางด้านของมามาดาชวิลลี่นะครับผมตอนนี้เนี่ยอายุ 22 ปีครับกันยายนนี้จะ 23 นะฮะส่วนสูง 199 เซนติเมตรจากที่ WhoScored เนี่ยได้เผยมานะครับผมมามาดาชวิลลี่คนนี้ครับเริ่มเล่นกับดินาโมทบิลิซีนั่นแหละครับแล้วก็ถูกปล่อยยืมไปที่ลูสตาวีนะฮะและสุดท้ายเนี่ยก็ถูกปล่อยยืมไปที่ FC Lokomotiv นะครับผมแล้วกลับมาที่ทบิลิซีและที่บอกไปครับจากทบิลิซีก็ไปที่บาเลนเซียสุดท้ายบาเลนเซียเนี่ยยอมซื้อขาดไปครับผลงานนะครับในฤดูกาลนี้นะครับของทางฝั่งของมามาดาชวิลลี่เนี่ยอาจจะไม่ดีแล้วครับ41 นัดโดนยิงไปถึง 48 ประตู แล้วก็เก็บไป 9 คลีนชีตแต่ก็ถือว่าโหระดับนี้ก็ยอดเยี่ยมแล้วนะครับผมเก็บไป 9 คลีนชีตเพราะบาเลนเซียฤดูกาลนี้คือทีมที่ดิ้นรนหนีตกชั้นจริงๆนะครับและเขาคนนี้คือตัวหลักของบาเลนเซียครับส่วนฤดูกาลก่อนนะครับมามาดาชวิลลี่คนนี้ครับลงสนามไป 23 นัดครับโดนยิงไป 24 ประตู แล้วก็เก็บไป 10 คลีนชีตก็ถือว่าก็พอใช้ได้นะพอถูไถแล้วก็ใช้ได้พอสมควรนะครับผมเก็บไปถึง 8 คลีนชีตในลาลิกาสเปนก็ถือว่าใช้ได้ครับส่วนผลงานครับในทีมชาติจอร์เจียนะครับผมเขาคนนี้เนี่ยก็ติดทีมชาติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับผมผลงานระดับชาติครับของทางฝั่งของ มามาดาชวิลลี่นะครับตอนนี้ติดทีมชาติไปเพียงแค่ 7 นัดเท่านั้นนะครับเพราะอายุเนี่ยยังน้อยอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้เก็บไป3 คลีนชีตแล้วก็โดนยิงไปทั้งหมด 9 ประตูนั่นเองครับก็เดี๋ยวต้องมารอดูครับว่าในยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ยผลงานจะเป็นอย่างไรและถ้าย้ายไปจะย้ายไปทีมไหนเชลซีกำลังให้ความสนใจครับโรมาโน่บอกว่าส่งทีมมองไปดูแล้วและรู้สึกว่าอยากได้เหมือนกันก็ถือว่าตรงสเปคเหมือนกันนะครับคือรูปร่างสูงใหญ่ครับ199 เซนติเมตรใช้เท้าอาจจะไม่ได้ดีแต่เป็นคนที่เซฟดีลูกกลางอากาศได้ลูกเลียดก็พอถูไถได้เหมือนกันครับเป็นคนที่ชอบเซฟแบบการดวล1ต่อ1ครับแล้วก็จะมักแบบสร้างความมหัศจรรย์ที่เซฟได้ตลอดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเชลซีจะเลือกเขาหรือเปล่าเพราะนี้ก็ถือว่าเป็นดีลที่น่าสนใจนะก็จะไปแข่งกับสโลนีนาในอนาคตแล้วก็มาแข่งกับเกป้าด้วยเหมือนกันเพราะว่าถ้าซื้อแบบโหประตูแบบ big name มาเลยสมมตินะครับมาร์ติเนสแบบเนี้ยเกป้าก็จะน้อยใจแล้วก็อยากย้ายทีมก็ได้แต่อย่างเช่นถ้าเป็นมามาดาชวิลลี่คนนี้เนี่ยเกป้าอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยยังพอแข่งกันได้นะแต่ว่าราคาเนี่ยต้องมาดูว่าจะเป็นอย่างไรถ้าบาเลนเซียสมมติว่าเกิดตกชั้นขึ้นมาน่าจะถูกลงไปเยอะเหมือนกันนะครับผมอ่ะคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาได้นะเกี่ยวกับเรื่องราวของจอร์จี้มามาดาชวิลลี่ในด่านชาวจอร์เจียวัย 22 ปีสูง 199 เซนติเมตรคนนี้คอมเมนต์มาได้อยากได้ไหมหรืออยากได้ใครคอมเมนต์กันมาได้เลยครับก็เห็นว่ามีข่าวก็เลยทำคลิปให้มารู้จักแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ RacerBenzch Official กันด้วยกันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ